บทที่ 5452 หลังจากนั้นเย่เฉินก็พูดอย่างจริงจังว่า จางเอ้อเหมาสิ่งที่ผมจะบอกคุณได้ก็คือคุณเพียงต้องรอใครสักคน ฟังให้ดีนะ หากเรื่องนี้ลุล่วงไปด้วยดีผมเย่เฉินขอสัญญากับคุณว่าคุณจะมีชื่อเสียงและมีความมั่งคั่งในอนาคต เมื่อจางเอ้อเหมาได้ยินสิ่งนี้เขาก็นั่งตัวตรงทันทีด้วยความตื่นเต้นและพูดด้วยความเคารพว่า ท่านอาจารย์เย่เพียงแค่ท่านออกคำสั่ง เอ้อเหมาจะต้องทุ่มเทให้สุดๆอยู่แล้วครับ เย่เฉินพยักหน้าและพูดทีละคำ คุณจะต้องจ่ายพวกเขาแพงพอสมควร เพื่อให้พวกเขาสองคนรอในสนามบินและอีกคนรอที่สถานีรถไฟความเร็วสูง ไปรอทุกวันตั้งแต่สถานที่ตรงนั้นเปิดจนกระทั่งปิด และรอจนกว่าจะมีคนมาถามที่มาของปันจื้อหยกในมือและให้ทั้งสองคนพูดอย่างชัดเจนว่าซื้อมาจากคุณ และบอกพวกเขาว่าถ้าอีกฝ่ายขอซื้อในราคาที่สูงให้บอกเขาไปว่า ราคาจะต้องเป็น100เท่าของมูลค่าตลาดจริงและถ้าน้อยกว่านี้อย่าขาย แม้ว่าจางเอ้อเหมาจะสับสนแต่เขาก็ยังเข้าใจคำขอของเย่เฉิน และรีบพูดว่าอาจารย์เย่ไม่ต้องกังวลฉันเข้าใจแล้ว เย่เฉินพยักหน้าด้วยความพึงพอใจและส่งยันสายฟ้าให้จางเอ้อเหมา ใส่เรกิไปเล็กน้อย และให้คำแนะนำทางจิตวิทยาว่าเก็บสิ่งนี้ไว้เองนำกลับไปที่ถนนโบราณของคุณและดำเนินการแผงขายของเก่าต่อไป แต่คุณต้องจำไว้ว่าคุณต้องวางมันไว้ในตำแหน่งที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดในบูธของคุณ ไม่ว่าใครจะมาถามราคา คุณจะต้องขอ5 ล้านหยวนไม่น้อยเลยใช่ไหม ถ้ามีใครถามคุณว่ายันสายฟ้าได้มาจากไหน คุณก็แค่บอกเขาไปเมื่อไม่นานมานี้มันเพิ่งถูกขุดขึ้นมาจากหลุมศพ เมื่อมีคนถามคุณคุณต้องเชื่อมั่นในใจของคุณอย่างแน่วแน่ว่าทั้งสามสิ่งนี้ถูกขุดขึ้นมาจากหลุมศพใหม่ๆเข้าใจไหม จางเอ้อเหมาพยักหน้าดวงตาของเขาแข็งทื่อและเขาก็พยักหน้าอย่างหนักอีกที เข้าใจแล้วครับ เย่เฉินสามารถเห็นได้ว่าคำแนะนำทางจิตวิทยาได้ส่งผลต่อจางเอ้อเหมาแล้ว เขาจึงพูดกับจางเอ้อเหมาว่า ถ้ามีใครซื้อไม้สายฟ้าฟาดนี้ให้บอกผมทันที ถ้ามีใครขโมยไปก็ให้บอกผมทันที จางเอ้อเหมาพูดด้วยความเคารพทันทีว่า โอเคครับอาจารย์เย่เรื่องง่ายๆฉันจะทำมันเดี๋ยวนี้ เย่เฉินส่งจางเอ้อเหมาออกจากบ้านพักพร้อมกับยิ้มอย่างมั่นใจที่มุมปากของเขา เหตุผลที่เขาต้องการทำเช่นนี้คือการแขวนระฆังไว้ที่ประตูทั้งสองแห่งของจินหลิง และระฆังสองอันนั้นคือแหวนหยกสองวงที่เขามอบให้กับจางเอ้อเหมา ปันจื้อหยกทั้งสองนี้ดูไม่สะดุดตานักและคนส่วนใหญ่ก็ไม่สนใจที่จะมองมัน ดังที่จางเอ้อเหมากล่าววัสดุทำปันจื้อหยกทั้งสองนี้อยู่ในระดับปานกลางและราคาเองก็ไม่สูงเกินไป แม้แต่คนที่เข้าใจของเก่าก็ไม่เอาจริงเอาจังกับมัน ดังนั้นเมื่อคนสองคนสวมปันจื้อหยกพร้อมถือป้ายรอผู้คนที่สนามบินและสถานีรถไฟความเร็วสูง คนประเภทเดียวเท่านั้นที่จะให้ความสนใจกับปันจื้อหยกบนนิ้วของพวกเขา นั่นคือผู้ที่สามารถมองทะลุผ่านปันจื้อหยกในนิ้วได้ และรู้ว่าในนั้นมีการจัดรูปแบบค่ายกลไว้ และผู้ที่สามารถมองผ่านค่ายกลที่มีอยู่ในปันจื้อหยกจะต้องเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญด้านพลังงานชี่หรือเชี่ยวชาญเรกิเหมือนตัวเอง นอกจากตัวเขาเองแล้วเย่เฉินรู้จักเพียง5คนเท่านั้น 1คือจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในองค์กรกอบกู้หมิงต่อต้านชิง อีก4คนคือ4ขุนพลเอิลขององค์กร อย่างไรก็ตามจักรพรรดิหมิงจะไม่มาที่จินหลิงเพียงลำพังแน่นอนและ1ใน4เอิลก็เสียชีวิตไปแล้ว ดังนั้นเป้าหมายของเย่เฉินก็เหลือ3คนเท่านั้น และนั่นคือเอิล3คนที่เหลืออยู่ของจักรพรรดิหมิง ตอนนี้ตากับยายของตัวเองและหลินหว่านเอ๋อล้วนอยู่ในจินหลิง ดังนั้นโอกาสที่เอิลสักคนจะมาปรากฏตัวในจินหลิงจึงมีเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นอย่างมาก อย่างไรก็ตามหลังจากที่เขาทำสิ่งเหล่านี้แล้ว เขาก็มีความมั่นใจสูงขึ้นอย่างมาก กับสัญญาณเตือนทั้งสองของประตูสู่จินหลิง สนามบินและสถานีรถไฟความเร็วสูงเป็นประตูสองแห่งของจินหลิง เป็นไปไม่ได้ที่ท่านเอิลจะขับรถมาที่นี่จากเมืองรอบๆ ดังนั้นวิธีที่เป็นไปได้มากที่สุดคือนั่งเครื่องบินหรือไม่ก็รถไฟความเร็วสูง และเขาขอให้จางเอ้อเหมาจัดคนสองคนให้รอในสองสถานที่นี้ตลอดเวลา พวกเขาอาจถือป้ายรอจางซานลี่หรือรอหลี่ซือและพวกเขาอาจนั่งพับเพียบในสองสถานที่นี้เป็นเวลาหลายวันติดต่อกัน แต่ก็ไม่ได้กระทบกับแผนการใดๆและไม่สำคัญเพราะมีความเป็นไปได้สูงที่พวกเขาจะไม่ส่งเอิลถึงสองคนมาที่จินหลิงแน่ และแม้ว่าพวกเขาจะส่งเอิลสองคนมาที่จินหลิง แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะมาทางเครื่องบินและรถไฟความเร็วสูงในเวลาพร้อมกัน ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้สูงที่จะพบได้เพียงหนึ่งในสองเอิลเท่านั้น และแม้ว่าเอิลจะมีความแข็งแกร่ง แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะรู้ว่ามีอีกคนหนึ่งสวมแหวนหยกแบบเดียวกันอยู่ห่างออกไปอีกหลายสิบกิโลเมตร และก็ยิ่งไม่รู้ว่าคนที่ถือป้ายรอได้รออยู่ที่นี่มาหลายวันแล้ว แน่นอนว่าพวกเขาจะประหลาดใจเมื่อพบว่าพวกเขาได้เจออาวุธวิเศษในจินหลิง แม้ว่าอาวุธวิเศษนี้จะเป็นเพียงเครื่องรางธรรมดา แต่ใครก็ตามที่เปลี่ยนมันได้จะต้องการรู้ว่าปันจื้อหยกนี้ใช้เป็นเบาะแสเพื่อค้นหาอาวุธวิเศษอื่นๆได้อีกไม่ใช่เหรอ ในที่สาธารณะเช่นนี้ท่านอ๋องเอิลแห่งราชวงศ์หมิงใต้ดินที่มีภารกิจสำคัญ คงไม่กล้าทำอะไรเกินไปในเรื่องแบบนี้หรอกใช่ไหม แน่นอนว่าเขาจะต้องสอบถามถึงที่มาของปันจื้อบนนิ้วอย่างตรงไปตรงมาอย่างแน่นอน ด้วยวิธีนี้เบาะแสจะชี้ไปจางเอ้อเหมา เมื่อเอิลไปพบจางเอ้อเหมาเขาจะพบว่ายังมียันสายฟ้าอยู่ในบูธของจางเอ้อเหมาอีกด้วย แม้ว่าเขาจะไม่รู้จักยันสายฟ้า แต่เขาก็สามารถเห็นได้อย่างชัดเจน ว่าอาวุธวิเศษนี้สามารถมีผลในการโจมตีได้ โดยธรรมชาติแล้วย่อมแข็งแกร่งกว่าปันจื้อหยกที่เป็นเพียงเครื่องรางป้องกันตัวเองเท่านั้น เมื่อถึงเวลานั้นพวกเขาจะได้รับทรัพย์อย่างแน่นอนและราคาหลายล้านท่านเอิลก็จะไม่ลังเลใดๆ อย่างไรก็ตามยันสายฟ้านี้ดูเหมือนไม้สายฟ้าธรรมดาทั่วไป จางเอ้อเหมาเสนอราคา 5 ล้านหยวนแม้แต่คนรวยรุ่นที่สองอย่างฉินเอาตรง ซึ่งเป็นผู้คลั่งสะสมของเก่าก็ยังไม่กล้าใช้เงินจำนวนมากเพื่อซื้อมันไปได้เลย ดังนั้นคนที่ยอมซื้อจะต้องเป็นคนที่รู้ว่าสิ่งนี้มันคืออะไร กล่าวอีกนัยหนึ่งลูกค้าจะต้องเป็นหนึ่งในสามเอิร์ลแห่งราชวงศ์หมิงใต้ดิน ในเวลานั้นอีกฝ่ายจะตื่นเต้นมากเมื่อได้รับสายฟ้านี้ และเขาจะต้องรีบหาสถานที่ที่ไม่มีใครอยู่เพื่อทดลองมันอย่างแน่นอน และเขาอาจไม่มีความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับคัมภีร์เก้าเสวียนเทียนอันลึกซึ้ง ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะรู้ว่าสายฟ้านี้ได้รับการขัดเกลามาเป็นพิเศษแล้ว และสามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ดังนั้นเมื่อเขาลองสายฟ้าก็จะถูกกำจัดออกไปและในขณะเดียวกันมันก็จะทำให้เกิดเสียงฟ้าร้อง ในเวลานั้นไม่เพียงแต่ตัวเองจะรู้ว่าอีกฝ่ายได้มาถึงแล้ว แต่ยังรู้ตำแหน่งโดยประมาณของอีกฝ่ายด้วย บทที่ 5453 เมื่อเย่เฉินเริ่มวางแผนล่วงหน้าสมาชิกในตระกูลอันคนอื่นๆรวมถึงน้าชายรองก็มาถึงคฤหาสน์ว่านหลิวทีละคน นับตั้งแต่ครอบครัวอันเริ่มบันทึกวิดีโอให้ชายชราอันฉีซาน ทุกวันพวกเขาพบว่าความทรงจำของชายชราเปลี่ยนไปทันทีหลังจากที่เขามาที่จินหลิง และอาศัยอยู่ในคฤหาสน์ว่านหลิว ในอดีตก่อนหน้านี้ความจำของชายชราแย่ลงเรื่อยๆ เขาจำสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ไม่ได้แม้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนนอนหลังตื่นนอน อย่างไรก็ตามในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาตั้งแต่เขาอาศัยอยู่ที่คฤหาสน์ว่านหลิว ชายชราสามารถจำเกือบทุกอย่างที่เขาประสบด้วยตนเองได้หลังจากเปรียบเทียบกับเนื้อหาที่บันทึกไว้ในวิดีโอ เขาพบว่าชายชราสามารถจำสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานได้จริงๆราว 90% การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ครอบครัวอันมีความสุขมาก นอกจากนี้ผู้คนทั้งหมดอาศัยอยู่ในวิลล่าที่ตั้งอยู่ใจกลางหลังนี้ ทุกคนต่างรู้สึกสดชื่นและสะดวกสบายซึ่งทำให้พวกเขาเชื่อมั่นว่าสถานที่แห่งนี้เป็นดินแดนมหัศจรรย์จริงๆ มันคือดินแดนแห่งสมบัติล้ำค่าของฮวงจุ้ย ในช่วง2 วันที่ผ่านมาตระกูลอันได้เริ่มกระจายขอบเขตการค้นหาในจินหลิงทีละคน ประสิทธิภาพของพวกเขาสูงมาก และพวกเขาได้เจาะเข้าไปในระบบกิจการพลเรือนระบบช่วยเหลือสวัสดิการและเวชระเบียนของโรงพยาบาลใหญ่ๆ ทว่าไม่พบข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเย่เฉินเลย ครอบครัวอันคิดล่วงหน้าไว้แล้วว่าสิ่งต่างๆคงไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้นดังนั้นพวกเขาจึงไม่ท้อแท้ เมื่อจางเอ้อเหมาได้รับคำแนะนำทางจิตวิทยาจากเย่เฉิน เขาก็ได้สร้างสิ่งประดิษฐ์ที่มีมนต์ขลังเป็นของโบราณ3ชิ้นเรียบร้อย ในส่วนคู่สามีภรรยาชราของตระกูลอัน ได้เรียกลูกๆ 2-3 คนมารวมกันพร้อมเรียกหลี่ย่าหลินอีกคนและพวกเขาก็มีการประชุมร่วมกันอีกครั้ง เนื่องจากความทรงจำในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาของอันฉีซานนั้นสมบูรณ์มาก ทำให้อันฉีซานอดีตนักวางแผนจึงค่อยๆพบจังหวะของการคิดแบบปรมาจารย์อีกครั้ง หลังจากวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบันแล้วเขาก็กำหนดแผนถัดไปชั่วคราวใน2ทิศทาง 1 คืออันไคเฟิงนำคนอื่นๆดำเนินการค้นหาปูพรมในจินหลิงต่อไป โดยมองหาเบาะแสทั้งหมดที่อาจเกี่ยวข้องกับเย่เฉิน ข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าของยาอายุวัฒนะ ในสายตาของสมาชิกตระกูลอันเจ้าของยาอายุวัฒนะน่าจะเป็นคนเดียวกันกับผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตสมาชิกครอบครัวอัน ในสหรัฐอเมริกาในวันนั้นพวกเขามีความคิดว่าต้องการให้ผู้มีพระคุณช่วยตามหาเย่เฉินให้ด้วย อันชงชิวไม่กล้ารอช้าจึงติดต่อผู้คนจากซ่งกรุ๊ปทันที และหลังจากประกาศตัวตนของตัวเองแล้ว เขาจึงขอเข้าพบซ่งหวั่นถิงด้วย ครั้งสุดท้ายที่อันชงชิวได้พบกับซ่งหวั่นถิง ชื่อที่เขารายงานยังคงเป็นตัวตนปลอมที่ชื่อ วาหยวนเจิ้ง ดังนั้นผู้ช่วยของซ่งหวั่นถิงจึงไม่เคยคิดฝันว่าตระกูลอันชาวอเมริกันเชื้อสายจีนผู้โด่งดังจะริเริ่มติดต่อกับซ่งกรุ๊ป และยังเป็นคุณชายใหญ่ของตระกูลอันด้วย และเขายังต้องการเข้าพบซ่งหวั่นถิงด้วยตนเอง ความรู้สึกนี้ไม่ต่างจากบริษัทสตาร์ทอัพด้านไอทีที่เพิ่งก่อตั้งใหม่ๆที่มีพนักงานราว 30 หรือ 40 คน จู่ๆก็ได้รับคำขอจากบิลเกตเพื่อขอพบประธานบริษัทตัวเองยังไงยังงั้น บทที่ 5454 ผู้ช่วยที่ตื่นเต้นสุดขีดพุ่งเข้าไปในห้องประชุมโดยไม่คำนึงว่าซ่งหวั่นถิงจะกำลังคุยงานกับซัพพลายเออร์อยู่หรือไม่ และนางรีบกระซิบพูดข้างหูของซ่งหวั่นถิง อย่างตื่นเต้นว่าท่านประธานซ่งคะ ตระกูลอันค่ะ คุณชายตระกูลอันต้องการนัดหมายกับท่านประธานเพื่อเยี่ยมชมซ่งกรุ๊ปด้วยตัวเองค่ะ ตระกูลอัน ซ่งหวั่นถิงขมวดคิ้วอย่างช่วยไม่ได้ หากเป็นผู้ประกอบการรายอื่นในจินหลิง ได้ยินว่าตระกูลอันต้องการมาเยี่ยมบริษัทตัวเอง พวกเขาคงจะมีความสุขมาก แต่ซ่งหวั่นถิงกลับเป็นกังวลโดยไม่รู้ตัว เธอได้รับคำเตือนจากเย่เฉินเมื่อนานมาแล้วโดยรู้ว่าครอบครัวอันกำลังมองหาเบาะแสของเย่เฉินในจินหลิง ซึ่งหนึ่งในเบาะแสนี้จะชี้ไปที่เย่เฉินในที่สุด ดังนั้นเธอจึงพูดกับผู้ช่วยว่าอย่าเพิ่งรีบตอบรับเรื่องนี้บอกเขารอฉันเสร็จธุระแล้วค่อยคุยกัน ผู้ช่วยนึกไม่ถึงว่าประธานจะตอบเช่นนี้ ดังนั้นเธอจึงรีบเตือนว่า แต่ว่าคุณซ่งนั่นมาจากตระกูล ฉันรู้น่า ซ่งหวั่นถิงผงกศีรษะพลางพูดเบาๆ รอฉันเสร็จธุระแล้วค่อยคุยกัน ผู้ช่วยไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากพูดด้วยความเคารพว่า โอเคค่ะคุณซ่งถ้าอย่างนั้นฉันก็จะตอบกลับพวกเขาและให้รอคำตอบของคุณ ซ่งหวั่นถิงโบกมือแล้วกล่าวว่า คุณบอกพวกเขาตามตรงเลยก็ได้ แค่บอกว่าตอนนี้ฉันยังไม่ว่างและให้พวกเขารอข่าวจากฉัน โอเค ผู้ช่วยไม่รู้ว่าทำไมซ่งหวั่นถิงซึ่งเดิมทีเคยเป็นคนเงียบๆทำไมไม่รีบตอบกลับพวกเขากรณีนี้จะไม่ทำให้ตระกูลอันรู้สึกเสียหน้าหรอกเหรอ เธอจึงไม่มีทางเลือกนอกจากตอบกลับอันชงชิวตามคำพูดของซ่งหวั่นถิง นานแล้วที่อันชงชิวไปพบซ่งหวั่นถิงหลังจากที่การประมูลยาอายุวัฒนะสิ้นสุดลงแต่ในเวลานั้นซ่งหวั่นถิงไม่ได้เปิดเผยข้อมูลใดๆที่เกี่ยวข้องกับยาอายุวัฒนะแก่เขา อย่างไรก็ตามในมุมมองของอันชงชิวสถานการณ์วันนี้ไม่ใช่อย่างที่เคยเป็น ในตอนนั้นที่เขาคิดคือยาอายุวัฒนะ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่สามารถประมูลได้ และยังมิอาจได้สัมผัสถึงเจ้าของยาวิเศษนั่นด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามหลังจากที่ผู้มีพระคุณลึกลับได้ช่วยเหลือครอบครัวอันในนิวยอร์ก อันชงชิวรู้สึกว่าผู้มีพระคุณและเจ้าของยาอายุวัฒนะน่าจะเป็นคนคนเดียวกัน จริงๆบางทีเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในนิวยอร์ก เขาอาจจะเปลี่ยนทัศนคติที่เป็นบวกต่อตระกูลอันไปแล้วก็ได้ แต่เขานึกไม่ถึงว่าซ่งหวั่นถิงจะตอบรับเช่นนี้ จึงทำให้เขาเองก็รู้สึกผิดหวังเล็กน้อย หลังจากที่ซ่งหวั่นถิงขอให้ผู้ช่วยของเธอปฏิเสธอันชงชิวเธอก็ระงับการประชุมทันที กลับไปที่ห้องประชุมและโทรหาเย่เฉิน เธอพูดด้วยความเคารพทางโทรศัพท์ว่า คุณชายเย่ลุงของคุณโทรมาอีกครั้งโดยบอกว่าเขาต้องการมาเยี่ยมซ่งกรุ๊ป คุณคิดว่าฉันจำเป็นต้องพบเขาไหมคะ เย่เฉินกล่าวว่า เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่พบ แต่ถ้าพวกเขาถามเกี่ยวกับผมคุณเพียงบอกพวกเขาว่าผมได้ออกจากจินหลิงตั้งแต่การประมูลครั้งล่าสุดแล้ว ตอนนี้ผมจะไปที่ไหนคุณก็ไม่รู้ทั้งนั้น ซ่งหวั่นถิงรีบพูดว่า คุณชายเย่หากคุณไม่ต้องการเปิดเผยเบาะแสใดๆในตอนนี้หวั่นถิงคิดว่าจะดีกว่าไหมที่ยังไม่พบลุงของคุณ เพราะในกรณีนี้การแสดงออกของฉันอาจไม่เป็นธรรมชาติมากพอ และเขาอาจจะมองออก เย่เฉินยิ้มและพูดว่า นี่หวั่นถิงคุณจะโง่เหรอ ลุงของผมยังเป็นคุณชายของตระกูลอันเชียว นะ เมื่อเขามาพบคุณในครั้งนี้เขาจะต้องเตรียมความจริงใจให้เพียงพออย่างแน่นอน บางทีมันอาจจะนำโอกาสใหม่ๆมาให้ตระกูลซ่งได้พัฒนาก็ได้ คุณจะต้องไม่พลาดโอกาสที่ดีเช่นนี้ ซ่งหวั่นถิงพูดอย่างจริงจัง คุณชายเย่แต่ฉันเกรงว่าจะทำให้คุณเสียงานเพราะฉันนั่นสิ ดังนั้นฉันจึงยังต้องการหลีกเลี่ยงการพบปะกับครอบครัวอันสักระยะหนึ่ง เย่เฉินยิ้มและพูดว่า คุณไม่ต้องคิดเรื่องนี้หลังจากที่คุณพบลุงของผมแล้วเพียงแค่ตอบเขาทุกคำถามแม้ว่าเขาจะรู้ว่าคุณปิดบังอะไรไว้ แต่เชื่อเถอะเขาจะไม่กล้าบังคับให้คุณบอกความจริงแน่นอน นอกจากนี้ไม่ว่าคุณจะพูดยังไงไม่ต้องไปใส่ใจในทางกลับกันผลประโยชน์ที่เขาเตรียมไว้สำหรับคุณจะต้องมอบให้คุณก่อนอย่างแน่นอน หลังจากพูดเย่เฉินก็พูดอีกครั้งว่า ตระกูลอันแทบไม่ได้ตั้งเขตการค้าในจีนมาก่อน แต่ครั้งนี้เมื่อพวกเขามาที่จินหลิง พวกเขาควรใช้ประเทศนี้เป็นสถานที่สำคัญในอนาคต สิ่งที่สำคัญที่สุดและในสายตาของพวกเขา คุณเป็นคนเดียวที่สามารถติดต่อกับผมได้จริงๆ และพวกเขาจะต้องพยายามทุ่มเทอย่างสุดความสามารถ เพื่อที่จะแสดงความกรุณาต่อคุณ หากตระกูลซ่งสามารถใช้โอกาสนี้ผูกมัดพวกเขาไว้ด้วยกัน มันจะเป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาอย่างรวดเร็วในอนาคต และสิ่งดีๆแบบนี้ไม่ได้พบเจอบ่อยๆนะ ซ่งหวั่นถิงรู้ดีว่าเย่เฉินกำลังคิดเผื่อตัวเธอเองดังนั้นเธอจึงพูดอย่างขอบคุณว่า ฉันเข้าใจแล้วค่ะคุณชายเย่แล้วฉันจะนัดหมายกับลุงของคุณอีกทีนะคะ เย่เฉินตอบ อืม แล้วพูดว่า โอ้ใช่สิ เมื่อถึงจังหวะที่เหมาะสมคุณสามารถบอกข่าวบางอย่างแก่เขาได้นะ ซ่งหวั่นถิงรีบถาม ข่าวอะไรเหรอคะ เย่เฉินหัวเราะเบาๆพลางพูดว่า แค่พูดว่าผมได้ฝากหนึ่งประโยคสั้นๆมาให้ด้วย โดยบอกเขาว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในนิวยอร์กเป็นเพียงเรื่องของความพยายามของผมเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ดังนั้นบอกพวกเขาว่าไม่ต้องไปใส่ใจอะไรให้มันมาก บทที่ 455 ซ่งหวั่นถิงไม่รู้ว่าในตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นในนิวยอร์ก แต่เธอได้ยินเย่เฉินพูดเช่นนั้น เธอจึงไม่ได้ถามอะไรมากและพูดด้วยความเคารพว่า โอเคค่ะคุณชายเย่เมื่อฉันพบลุงของคุณฉันจะส่งต่อประโยคนี้ให้ลุงของคุณในเวลาที่เหมาะสม จะเป็นการดีที่สุดที่จะบอกเขาครึ่งทางในระหว่างที่เขากำลังสอบถามคุณเกี่ยวกับผม หลังจากที่คุณพูดแบบนี้ไปแล้วไม่ว่าจะยังไงเขาจะต้องเตรียมเงื่อนไขที่ดีให้คุณเพิ่มเป็น2เท่าในทันทีอย่างแน่นอน เย่เฉินรู้ดีอยู่ในใจว่าอะไรคือแรงจูงใจเบื้องหลังของการมาเยี่ยมเยียนซ่งหวั่นถิงของลุงตัวเอง เขาแค่ต้องการค้นหาตัวตนของเจ้าของยาอายุวัฒนะ และต้องการยืนยันว่าเจ้าของยาอายุวัฒนะ เป็นคนเดียวกันกับคนที่ช่วยชีวิตครอบครัวอัน ในนิวยอร์กหรือไม่ก็เท่านั้น ตอนนี้ในเมื่อเขามาถึงที่แล้วตัวเองก็อาจจะยอมรับสิ่งนี้ได้อย่างไม่เห็นแก่ตัวเพื่อให้พวกเขามั่นใจได้ว่าคนที่ช่วยชีวิตพวกเขาคือเจ้าของยาอายุวัฒนะ ด้วยวิธีนี้พวกเขาสามารถรวมตัวตนของคนลึกลับทั้งสองคนให้เป็นหนึ่งเดียวได้ สำหรับตัวตนที่แท้จริงของตัวเองพวกเขาจะไม่สามารถค้นพบได้อย่างแน่นอน ส่วนในอนาคตเมื่อถึงเวลาตัวฉันจะพบพวกเขาเองโดยธรรมชาติ และบอกพวกเขาอย่างเปิดเผยว่าฉันนี่แหละคือบุคคลลึกลับทั้งสองที่รวมเป็นหนึ่งคนนั้น เมื่อถึงเวลานั้นตัวตนที่แตกต่างกันทั้งสามนี้ของฉัน จะทำให้ในหัวใจของตระกูลอันสามารถรวมเข้าด้วยกันได้อย่างสมบูรณ์ หลังมื้อเที่ยง เมื่ออันชงชิวไม่รู้วิธีที่จะเปิดความก้าวหน้ากับซ่งกรุ๊ป ผู้ช่วยของซ่งหวั่นถิงก็ติดต่อเขากลับมา อีกด้านทางโทรศัพท์ผู้ช่วยของซ่งหวั่นถิงพูดกับเขาว่า เรียนท่านประธานอันครับประธานซ่งของเราเผื่อเวลาพบกับคุณไว้ 20 นาทีตอน 6 โมงเย็นนี้ไม่ทราบว่าคุณต้องการนัดหมายในช่วงเวลานี้หรือไม่คะ ไม่ว่าเขาจะไปพบประธานบริษัทไหนก็เป็นไปไม่ได้ที่อีกฝ่ายจะกำหนดเวลาให้เขาเยี่ยงนี้ และเท่านั้นยังไม่พออีกฝ่ายดันกำหนดให้เวลาเขาพบปะเพียง 20 นาทีเท่านั้น บอกตามตรงสำหรับอันชงชิวซ่งหวั่นถิงนี่เป็นคนแรกจริงๆ อย่างไรก็ตามในขณะนี้อันชงชิวไม่ได้ไม่พอใจใดๆเลยตรงกันข้ามเขากลับรีบพูดอย่างมีความสุขว่าไม่เลยไม่มีปัญหา No problem โปรดยืนยันนัดกับเธอให้ฉันฉันจะต้องไปถึงซ่งกรุ๊ปก่อน 6 โมงเย็น ในขณะนี้ช่วงบ่ายแก่ๆเวลา 5 โมงครึ่งอันชงชิวได้รีบเดินทางไปที่ซ่งกรุ๊ปแล้ว หลังจากรออยู่ที่ห้องรับรองเป็นเวลาครึ่งชั่วโมง ผู้ช่วยของซ่งหวั่นถิงก็เข้ามาและพูดกับเขาว่าท่านประธานอันคะ ประธานซ่งกำลังรอพบคุณอยู่ได้โปรดมากับดิฉันค่ะ อันชงชิวรีบยืนขึ้นทันทีและพูดว่าขอบคุณมาก เชิญนำทาง ผู้ช่วยพาอันชงชิวไปที่สำนักงานของซ่งหวั่นถิง และพูดกับเธอว่าท่านประธานซ่งคะ ประธานอันมาถึงแล้วค่ะ ซ่งหวั่นถิงเงยหน้าขึ้นมองไปที่อันชงชิวพลางพูดด้วยรอยยิ้มว่าประธานอัน เราพบกันอีกแล้วนะคะ